คำถามประกันสังคม Rewrite ถ้าได้รับเงินชราภาพครบ หกสิบ งวดแล้ว ยังได้รับเงินบำนาญต่ออีกไหมนะครับ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้ตอบง่ายนิดเดียวเลยเงินบำนาญนะครับ เงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน พูดง่ายๆก็คือคุณได้รับเงินบำนาญตลอดชีวิตนะ เพราะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าได้รับครบ หกสิบ งวดแล้ว หกสิบ งวดมันก็ ห้า ปีนะครับ ได้รับครบ ห้า ปีแล้วจะไม่ได้รับอีก ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ประกันสังคมให้คุณเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับ เพราะนั้นหมดกังวลได้ ใครได้รับบำนาญนะครับ ยิ่งคุณอายุยืนยาวเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งคุ้มมากเท่านั้น แต่แน่นอนแหละ ถ้าใครก็ตามนะครับ ที่อาจจะนะ อาจจะ อยู่รับบำนาญไม่กี่เดือน แล้วมันมีเหตุสุดวิสัย ให้ต้องเสียชีวิตนะครับ ให้ต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควรหรือก่อนเวลาอันสมควรก็ตามเงินนะครับ ที่อยู่ในประกันสังคมของสิทธิประโยชน์ของเราเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนเป็นบำเหน็จนะครับ ให้กับทายาทผู้ประกันตนนะครับ ที่อยู่ในภายหลัง เรียกว่าประกันสังคมนะครับ ดูแลคุณตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับ มีปัญหาตกงานเจ็บป่วยต่างๆ เขาก็ดูแลนะครับ ตกงานมีค่าชดเชยให้ ถูกเลิกจ้างมีค่าชดเชยให้นะครับ ประสบอุบัติเหตุก็มีเงินช่วยนะครับ รักษาให้โดยที่คุณไม่ต้องออกเองนะครับ แล้วก็ไปจนถึงในส่วนของคลอดบุตรนะครับ คลอดลูกก็มีเงินทดแทนให้นะครับ มีลูกก็มีเงิน ทดแทน มีเงินช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือบุตรให้ นะครับ รวมไปถึงพอ แก่ชรานะครับ ก็ได้รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญแล้วแต่เงื่อนไขนะครับ ได้รับบำนาญเสียชีวิตนะครับ ทายาท ก็ยังคงได้รับเป็นบำเหน็จอยู่นะครับ ซึ่งเงื่อนไขเป็นยังไงนั้นค่อยว่ากันอีกที แต่ทุกๆลูปนะครับ ไม่ต้องห่วงทุกๆลูปประกันสังคมดูแลคุณหมด นะ เพราะฉะนั้นหลายท่านนะสงสัยว่าจะได้รับบำนาญเนี่ยแล้วได้รับไปถึงเมื่อไหร่นะครับ อยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็ได้รับไปเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงกังวลในเรื่องนี้นะครับ อ่ะใครมีเรื่องราวนะ จะสอบถามเกี่ยวกับประกันสังคม สอบถามกันมาได้เสมอนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามนะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับ ยินดีตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอ s o ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ ส, สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตนนะครับ ข้อที่ส่วนส่วนที่สองนะครับ จะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับ จะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม ปั๊บ นี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกที นะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่ หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลด แนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บ นะครับ สรุปข้อมูล การขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อ ขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู